กับหมวดตั้มนะครับวันนี้ในนามชมรมผู้กำกับนักศึกษาวิหารเมืองหนองคายก็ได้มาดูแลพี่น้องประชาชนวันนี้มีประชาชนนะครับนักธุรกิจผู้ใจดีนะครับได้เอาผัดซีอิ๊วนะครับ มาแจกพี่น้องประชาชนเราก็เลยให้ติดตามมา ช่วยแจกนะครับผมโอเคครับขอบคุณ พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายทุกท่านนะครับที่ไม่ทิ้งกันครับผมเดี๋ยวไปชมครับกิจกรรมเป็นยังไงครับ นะครับ นี่พี่น้องประชาชนนะฮะ นักธุรกิจนะครับก็ได้มาบริจาคข้าวกล่องให้กับคนในซอยนะครับผม อยู่ไหมครับ มีข้าวนะครับมีผัดซีอิ๊วนะครับ พี่บัดดี้เดี๋ยวรอพี่เบียร์ มีกี่คนครับ8 คน นักธุรกิจ ผู้ใจดีปากซอยทำมาแจก โอเคครับ อ๋อครับโอเคครับ โอเคครับ
ไหนนั่นหรอ มันมาเอาด้วยนะ
โอเคครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ภาพหนึ่งครับครับโอเคครับโอเคครับวิดีโอต่อ